อันบุญใดไหนเล่าเท่าสร้างโบสถ์ จะเรืองโรจน์เฟื่องฟูอยู่สุขสันต์ ทั้งชาตินี้ชาติหน้าบุญพากัน ให้มีบ้านผาสุขไร้ทุกภัย เป็นบุญใหญ่ในชีวิตให้คิดสร้าง หาหนทางสร้างเก็บเซฟบุญไว้ คนสร้างบุญไม่หนุนบาปปลาบปลื้มใจ ทากทางไปสู่สวรรค์ทุกท่านเทิน ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมบุญสร้างอุโบสถ2ชั้นวัดพันศรีตำบลจารพัฒน์อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ตามกำลังศรัทธา ด้วยโบสถ์หลังเก่าของวัดพันศรีได้สร้างมานานย่อมชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาถึงคราวที่จะบูรณะสร้างใหม่ เพื่อใช้ประกอบพิธีต่างๆอาทิเช่นชั้นล่างใช้ในการอบรมวิปัสสนากรรมฐานทำวัดสวดมนต์กิจกรรมอบรมภายในวัด ชั้นที่2ใช้ในการทำสังฆกรรมของพระสงฆ์การบวชและฟังพระปาติโมกข์เป็นต้น เพื่อให้การดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จจึงขอบอกบุญมายังผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมสร้างโบสถ์2ชั้นวัดพันศรีตามกำลังศรัทธาท่านสามารถร่วมบุญด้วยตนเองได้ที่วัดพันศรีตำบลจารพัฒน์อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ หรือไม่สะดวกในการเดินทางสามารถร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารได้ที่ธนาคารกรุงไทย บัญชีเลขที่ 3 3 1 0 7 0 6 9 0 7 ชื่อบัญชีวัดพันศรีสร้างอุโบสถ เมื่อร่วมบุญแล้วท่านสามารถขอรับของที่ระลึกในการสร้างโบสถ์วัดพันศรีได้ดังนี้ ร่วมบุญ 1,000 บาทขึ้นไป รับของที่ระลึกดังนี้ 1. USB 2.0 บทสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นบทสวดมนต์พระปริตที่สวดได้ผล 33 ตอน และนิทานธรรมนิทานชาดก 199 เรื่อง 2. เหรียญรุ่นแรกบารมีสร้างโบสถ์วัดพันศรี1องค์ 3. พระผงรุ่นแรกบารมีสร้างโบสถ์วัดพันศรี1องค์ ท่านร่วมบุญ 500 บาทขึ้นไป รับของที่ระลึกดังนี้ 1. พระผงรุ่นแรก บารมีสร้างโบสถ์วัดพันศรี2 องค์ ท่านร่วมบุญ 300 บาทขึ้นไป รับของที่ระลึกดังนี้ 1. พระผงรุ่นแรก บารมีสร้างโบสถ์วัดพันศรี1 องค์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและร่วมบุญได้ที่เพจสร้างโบสถ์วัดพันศรีหรือผ่านเบอร์โทรและไลน์ 087 326 4591 ขออานิสงส์แห่งการสร้างโบสถ์หลังนี้ ขอความสุข ความสวัสดี ความเจริญรุ่งเรือง และคำว่าไม่มี จงบังเกิดมีแก่ท่านและครอบครัวตลอดไปด้วยเทอญ สาธุ